นี่เป็นมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะคะ คลิปนี้จะมาบอกทุกคนเช็คมอเตอร์นะคะ วิธีเช็คเช็คยังไงนะคะ ให้ถอดสายลมนะคะ แล้วก็ถอด ให้เหลือแต่ตัวมอเตอร์นะคะ นี่คือวิธีเช็คมอเตอร์นะคะ ลองกำลังนะ ลองแบบนี้นะ เดี๋ยวให้ช่างทองช่วยอธิบายค่ะ
ครับก็ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งดูดนะครับ ฝั่งนี้จะดูด ถ้าเอามือใส่อย่างนี้นะครับ ถอดไส้กรองอากาศออกนะครับ เขาจะดูดแบบนี้นะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งดันนะครับ
นี่ค่ะ เราจะปิดไม่อยู่เนาะ
ครับ ปิดไม่ได้นะครับ มันจะมันจะดันมือนะ แล้วก็ร้อนมือมากนะครับ ถ้าตัวกำลังดีนะ ถ้าตัวกำลังไม่ดีเอามืออย่างเงี้ยดูดได้นะ ตัวเนี้ยถ้ากำลังดีก็จะดูดดูดเข้าไปแบบนี้เลย เห็นนะ
ตัวนี้คือมอเตอร์พันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซ่อมเสร็จแล้วนะคะ พร้อมส่งลูกค้าค่ะ เมียช่างก็เลย ถ่ายทำคลิปวิธีเช็คมอเตอร์ ทุกคนจะถ้าใครจะเช็คนะคะ ก็คือต้องถอดสายลม ถอดกรองอากาศออกมาให้เหลือแต่ตัวมอเตอร์นะคะ ก็คือเช็คมอเตอร์ เช็ค capacitor นะคะ ตัวนี้ก็จะมี capacitor ด้วยนะคะสำหรับมอเตอร์ปั๊มลม oil free ใช้ capacitor อยู่ที่เท่าไหร่ ทุกคนอยากรู้ไหมคะ ถ้าอยากรู้ก็ให้คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูนะทุกคน โอเค นะคะ นี่คือ capacitor นี่คือค่าของ capacitor สำหรับมอเตอร์ปั๊มลม oil free นะ ตัวแบบนี้ลักษณะนี้ใส่ค่าเท่านี้เลยนะคะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่างทองกับเมียช่างด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะ มี เอฟ ซี ก่อนหน้านี้เมียช่างลงคลิปไป ประมาณ สองสาม คลิปนะคะ มี เอฟ ซี ถามมาว่ารับซ่อมไหม ตัวนี้ก็รับซ่อมนะคะ ตัวนี้มาจากนครศรีธรรมราชนะคะ มาจากภาคใต้ของประเทศไทยเลยนะคะ เมียช่างอยู่จังหวัดขอนแก่นนะ มี เอฟ ซี ถามว่าอยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัดขอนแก่น อำเภอหนองเรือนะคะ แล้วก็ ตัวนี้ก็มาจากนครศรีธรรมราช ก็คือส่งเป็นพัสดุมาได้นะคะ ส่วนการติดต่องานก็ทุกคนก็แอดไลน์ที่รูปโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ข้างล่างรูปช่างทองที่รูปโปรไฟล์ค่ะ มี ไอ ดี ไลน์นะคะ ก็แอดไลน์สอบถามรายละเอียดก่อนส่งงานได้เลยจ้า